ทายสบายดีพี่น้อง
ป่นปลาดุก
FC ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเสีย
วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้มาเบิ่งฝีมือพ่อเพิ่นสิป่นปลาดุกสู่ เอาอากินนี่แหละพี่น้องเอ้ยทั้งอาวทั้ง แม่ซีบ่าวโตนั่นแหละพี่น้องเพิ่นว่าสิโชว์ฝีมือเบิ่ง ให้เพิ่นไปซื้อ100พี่น้องได้สามโต ไว้ป่นกินยามเช้านำเนาะ ปลาดุกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันฝีมือเพิ่นพี่น้องว่า สิน่ากินส่ำใดเนาะ คุณพ่อเพิ่นพี่น้อง เด็กแนว
เอามาไปเลย
ป่นเนาะบ่พ่อ เอาป่นตัวเดียวนี้
โอ้ยเรือกันมันได้บ่
ตัวใหญ่เนาะ เรือจะจักโตสองโตบ่
สองตัวเมื่อให้เอาสองตัว
พี่น้อง พี่น้องเริ่มสุกแล้ว พี่น้องพ่อเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเลยเด้อพี่น้อง ป่นปลาเนาะ เกลือพี่น้อง กี้แม่เพิ่นว่าสิเฮ็ดเนาะแต่พ่อเพิ่นว่าอยากโชว์ฝีมือเบิ่ง เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนแนวพี่น้อง
ดิบ
ตัวบักใหญ่เนาะเกือบส่ำแขนบ่
ส้มสบาย ส้มสบายส้มเสียว
สมสบายสมเสี่ยว
บดดิบ
ดิบเนาะ นี่ก็เป็นฟักแก้มนะพี่น้อง ของแก้มนะตัวนี้เนาะ
โอ้
เบิ่งผักพี่น้องก็มีนั่นเด้อพี่น้อง มีหน่อไม้เนาะ ที่จะกินกับพี่น้อง กับผักบุ้ง
เทียมหัวเทียม
เนี่ยปลาพี่น้องเลยว้าวตัว สีสัน คือว่า ตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย อีกสองตัวเพิ่นมาแบ่งให้เอาอึ่งเด้อพี่น้องลูกๆเพิ่น ตัวใหญ่เนาะ ตัวเพิ่นน้อยพี่น้องเลย อ๋อพี่น้อง น่ากินเลยเนาะ หอมใส่
น้ำแรก
น้ำปลาแดก อ๋อพี่น้อง ปรุงแล้วนี่
ปรุงไปเลยใส่นั่น
ปรุงมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ซีมันก่อน
เบิ่งสิลองซีมเบิ่งพี่น้องเป็นจังไดเนาะ แซ่บพี่น้องเลย
เอ้พี่น้องกินข้าวแรงกันเด้อ
ข้าวเด้ อ
มาครับ
มื้อนี้กินข้าวกับป่นปลาเนาะพอพันธุ์เพิ่นเข้าเฮือนครัวเพิ่นเฮ็ดวิ
สวัสดี พ่อกับที่สอบเป็นแรงมาครับมาเจอกันนะ
เพิ่นเฮ็ดอันของกิน
ต้นไม้
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ลวกผักบ้งลวกผักบ้วงเลยแต่นอนรับเลยมั้งกินแล้วนอน
มาเนาะ
แม่นเลย
ดีมั้ง บ้วง
อาหารแรงพี่น้องเลย
แต่คุณว่า
เบิ่งที่มือพ่อเป็นจังได
แซ่บแล้วเนาะ
เอาไปบ่วงแล้ว
เก็บแมงเม่านำพี่น้อง ฝนตกแมงเม่าออก
มา
โอ้โหเขาเห็นสีอะไร
แล้วว่ามันกินน้ำ
ขึ้นอยู่เพื่อนน่ะ
กินได้คนจะแจ็คเขา
อ้าว
แจ่ม
สะอ้อนแมงเม่าก็ยัง
ตัวเดียวปูบดเห็นไหม
เออ
ตัวเดียวกินหมดแล้ว
อืมแน่นอนแล้ว
เดือน ประมาณ4-5 เดือน
อืม
2-3 เดือนแล้ว
โอ้ย
ต้องเมาอะไร
เนี่ยเพิ่งเอาไปขั่ว
เรื่องสู่อาหาร3-4 เดือนในการแล้ว ทำมุงโตหนึ่ง
ใส่ดอกไผ่แล้วลงหนองกัน
อืม
ใหม่
แต่น้องในตัว เป็น5-6 เดือนนะโอ้ย
อืม โอ้เอาน้ำได้ไหมคุณ ไปหมอกในกระป๋องไปใส่
น้องออกไปหมดเลย
อืม อืม กินเก่าจนกินบ่แล้ว นี่แต่แมงเม่า โอ้ เก็บแมงเม่าห้องพี่น้อง
ยังเมาพี่อ่ะ
บ่ได้ อืม โอ้
มุงใหญ่แล้วกัน
ฮะ
โอ้ย
กินในด้านมุง
เนี่ย
ใครจะกลางมือ
แบบนี้
กินแบบทั่วโลกเลย
เอาจบว่า
กินแบบเก็บแมงเม่าไว้นะ
มันยังวันเนาะธรรมชาติ
โอ้ย
มันละ
มุงใหญ่
มันก็มาตอมมันก็มาตอมธรรมชาติ
เอามาเพื่อนมาเอาเก็บต่อย
คอยก็เก็บเลยยังกินข้าวบ่แล้วเด้อพี่น้อง เก็บแมงเม่านำ
เอาเก็บแมงเม่าต่อยเลยพี่น้องเลย
แล้วคนออกเนาะเอาเจ้า
มาเดี๋ยวขวกินเลย
อืม
กินยากลาย
มือผมบอกออกแล้ว
เหรอ
มือพัดแดดแน่พัด
โอ้บาด
ตกฝนตกซ้ำลำซ้ำค่ำไปแล้ว
อ๋อ หลังก็พัน
ออก
ตอมเนาะ
โอ้
ก็คนเก็บ
เรื่องมันเข่าหูได้
โอ้ มันก็จะแบบนี้เลยไม่มาผม นี่จะเอาที่นี่ นะ ของมันเป็นไฟมัน ตอนเก็บมันอยากไม่อยากตะ
อยู่แถว กรุงเทพดีได้ยุ่งมา เทพไปทำงานอยู่กรุงเทพ
ยุ่งบ่
อ๋อ ไปกินเขาได้มันต้องกลางมุ้ง กับไอ้อาจารย์ผู้เสีย กลางมุ้งแล้วก็
โอ้ยหัวก่อนพี่น้อง
อะไร เคยมาแล้ว
กติลาอย่างแล้วตัวออกมาลายเนาะ
ยุ่งตัวบางใหญ่ แล้วจะไปอยู่ได้บ่
อยู่แถวคลองหมดจ้ะ
บึงมันบึง
อยู่บึง
โอ้ยอยู่แม่แล้ว
อ๋อ กลางมุ้งกินเขา
กลางมุงกินข้าว
อืม
ทำกันเนี่ยโอ้ยเขาจะนั่งกินเถอะโอ้ไม่ได้
กินบ่ได้เลยเนาะ
กลางมุ้ง
มื้อหนึ่งกินข้าวมื้อหนึ่งเก็บแมงไหม้นะพี่น้อง
เนาะ
แมงเม่า
ตายแล้วเป็นหัวเลยฮะ
แม่งตัวเพียง
เนาะเป็นยังบ่ เราต้องไปเก็บน้ำได้ กินบ่
เดี๋ยวเก็บเมากินข้าวไม่จับ
เด้หมดเลยบอก คอยหมดไปนำ คอยหมดได้มาแต่ทั้งนั้นหลาย
โตอยู่วงบุหลายนี่
หลายบ่หลายบ่เอาน้ำใส่ป้าโท บ่เอาน้ำใส่เลย
กินปลากินข้าว บ่วงเหรอ
บ่งขน
ใบเยี่ยมอย่างนี้นะ ต้องแบบ นี่
ขนเนี่ยเนาะบอกคนนะ
เนื้อก็มักได้แล้วคนทางเหนือนั่นก็สุก
เขากินเห็นบอก
สุกเลยพัก ข้า อันนี้
ราคา
บัวพักข้าแต่ครับ นอก โอ้ เนื้อดึงมาคนเดียว คนเท่า
เอาไปแค่ แนวมันเนาะ
ขึ้น มันเผาอะไร
เนี่ย
โลกกันเยอะนะ เอาไป
เอาได้
พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเลย ลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน
ลาไปก่อนพี่น้องเลย
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
อะไรก็ มันเมานะมันกินกับไปไหน
มาหอนนี่ก็ขอลาก็เด้อพี่น้องเอ้ย
บ้านเราพบกันใหม่
โอ้ยพอดีช่วงแมงเม่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวจับแต่แมงเม่า
สวัสดี
ก็ดูก็บ่จะคักไปได้แล้ว